โอ้โหเนี่ยฮะเห็ดผึ้งกำลังเริ่มออกฮะนี่นี่นี่ ดอกสวยๆเลย กำลังงามฮะนี่นี่ อือหือ นี่ฮะดอกสวยเลย นี่ฮะนี่ ขึ้นมาแล้ว มันก็คงโตประมาณนี้แหละ ไม่ได้มากมายอะไร นี่นี่ฮะนี่กำลังขึ้นเลยเนี่ย นี่ นี่ฮะโอ้โห เยอะเหมือนกันนะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
อ่าเก็บสวย โอ้นี่นี่นี่ เริ่มมีเยอะแล้ว โอ้โหนี่ฮะนี่ มันมันลอยแล้วเนี่ยเนี่ยมันล้มแล้ว ก็คงต้องเก็บแล้วฮะ เนี่ยนี่ มันลอยหมดแล้วมันโดนฝนฮะ นี่ อ๋อวันนี้มาเก็บเห็ดผึ้งกัน อ้าวนี่ฮะนี่ดอกสวยๆอีกดอกหนึ่ง
มันโดนน้ำอ่ะพี่
นี่ นี่ฮะ ยังงามนะงามงามใช้ได้ใช้ได้ โอ้โหนี่เฮียป๋องชี้เป้าฮะ <laughs> วันนี้เฮียป๋องชี้เป้าวันนี้น้าเล็กเก็บนี่ นี่ฮะ อ่ะเฮียป๋องผัดกันนะวันนี้นะ ผัดกันวันนี้ เฮียป๋องเป็นคนชี้เป้า ตัวนี้มันเป็นทางน้ำทำงานบ้าง
ผัดกันไหลนะเนี่ย
น้ำไหลลงมาเนี่ยดิ เนี่ยมันก็เกิดฮะเนี่ย ขั้วมันหลุดหมดแล้วฮะนะ มันเกิดมา มันก็ใหญ่ประมาณนี้แหละ
แสดงว่าฝนมันตกแรงอยู่นะ
อืม เป็นไงเฮียป๋อง อ่าอ่าอ่านี่ ไม่ธรรมดานะสายตาดับเฮียป๋อง เป็นไงลูกใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่แต่น่ารักมาก
อืมเนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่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 
โอ้โห
เห็ดอะไรครับเนี่ย
โอ้ย เล็กๆกับช่างมันเอาตัวใหญ่ไหน
อ๋อเลย
แหมคุณแหม ไอ้นี่เท่าโอ้โหเอ๊เท่าเข็มหมุดเนี่ยจะไม่เนี่ยลูกใหญ่ๆเอ๊ เล่นอะไรเนี่ย
กบไว้ก่อนพรุ่งนี้คิวเราไง <laughs> ผัดกับคนละ
เอ๊เฮียป๋อง อ้าวโอ้โหมีการกระซิบกระซาบด้วย
เอาแฟดพี่น้องพี่น้องแฟดเรา
แหมกลัวเจ้าแฝดเขารู้สิท่า
เออ
เออแม่ไหน
ฮะนี่นี่นี่ เฮ้ย
แน่
จะเดินเฮ้ยเดินมาทางนี้ไม่ได้
เออเอา โอ้โหมีการตีขากันอีกโอ้
ทางนี้ออกมาออกมาออกมา
อืมเออ
นี่นี่นี่ท่านผู้ชมนี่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 
ไหน
นี่นี่
โหดงมันทั้งนั้นเลยเนี่ย
ดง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 
โอ้โห นี่นี่นี่ นี่ฮะนี่นี่ฮะกำลังเกิด
นี่นี่ นี่ด้วยนี่ด้วยนี่ด้วย ใบไม้ใบไม้ไม่ใช่
โอ้โห เอา ไอใบไม้ไม่เกี่ยวไม่เอาไม่ไม่กิน
นี่ไงนี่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 
อืมนี่นี่นี่ นี่นี่กำลังเกิดกำลังเกิด
นี่นี่ทางนั้นเห็ดน้ำมุงน้ำหมากนี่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 อีก
อืม
นี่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 
โอ้โหวันนี้เฮียป๋องชี้เป้าฮะ
ไปไปไปอย่าเสียงดัง
คิวนาเล็กคิวนาเล็กเนี่ย
นี่ ทางนั้นเลยเป็นร้อยเป็นร้อย
โอ้โห
เป็นร้อยเป็นร้อย
มันเล็กมันเล็กเอาไว้ก่อนนะ
มันเล็กเล็กไว้ก่อน
เอาไว้ก่อนไว้ก่อนเอาเราเก็บอันใหญ่
เออ เออเราต้องมีการแบ่งปันแต่เราเอาใบไม้คลุมไว้
อ่า อืม
นี่นี่นี่ทางนั้นเลย นี่นี่นี่
นี่ฮะนี่โอ้โห
นี่โว้ย
ไหน
นี่
อู้
โอ้ย
อุ้ย โอ้ยอย่าเสียงดังเดี๋ยวชาวบ้านเขาตกใจ โอ
บ้าแล้ว
้เฮียป๋องเนี่ย
บ้าไปแล้ว
ให้เป็นคนชี้เป้าในเสียงดังเลย
บ้าเอ้ย
นี่นี่ฮะ เนี่ย
นี่ นี่นี่นี่
นี่เห็ดน้ำหมากก็มี
เออนี่อีกนี่อีกแต่นี่ยังเล็กอยู่พรุ่งนี้ยังงามเลยนี่
นี่ฮะเนี่ยนี่โหเนี่ย โหไม่ทันแล้วเนี่ยเนี่ย
เฮ้ยมานี่อีกมานี่อีก
เดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยนี่ตุ่มๆเล็ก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 ๆโอ้ย
โอ้โห
ตาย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 
แม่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 อืมเอาไว้ก่อนไว้ก่อนเล็กๆเอาไม่เหยียบ
จะเหยียบจะเหยียบเปล่าถอยๆมาหน่อย
โอ้
เผื่อพรุ่งนี้คิวฉันบ้าง
เออ เอ๊พรุ่งนี้จะมีใคร คุณตื่นแต่เช้านะ
ฮะ
เออพรุ่งนี้ตื่นแต่เช้านะ
แล้วก็เดินหมดแล้ว ตรงนี้ดงเลยดงเลย
เออ
เดี๋ยวผมเอาไม้ปักไว้นะครับท่านผู้ชม
อ่า อ่าแล้วเอาไอ้มีอะไรดีนี่กบไปด้วยฮะ
อีกแล้ว
โอ้ จริงเปล่า อย่าหลอกกันนะน่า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 ตีอีกแล้ว
นี่ นี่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 
กลัวจะเหยียบ
เอออย่าเหยียบพี่
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ย
นี่นี่
นี่นี่ฮะนี่ นี่เฮ้ย มันเลยเรามันเลยมันเลย
นี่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 
อ่าอ่านี่โอ้โหนี่เป็นกลุ่มโอ้โหอร่อยเลยแหละชุดนี้อืม
หัวหลุดอีกเด็กไม่บรรยะบรรยัง
เอาเก็บเก็บไม่ รุนแรงไปหน่อย
เห็ดน้ำเห็ดน้ำเอ้นี่เอาทำอะไรกิน
ใบไม้ใบไม้ไม่เอา
เห็ดไอ้นี่เอาทำอะไรกินนะ
เห็ดนี้ก็โอ้โหก็
ส่วนมาก
ส่วนใหญ่เขาจะไอเอาไปแกงลาวนั่นแหละแต่ว่า
รสชาติ
รอดูว่าเฮียป๋องจะพาไปทำอะไรกินเนี่ย
อันนี้ต้องติดตามช่องเฮียป๋องเลย
อืม เนี่ย เนี่ยติดตามด้วยอ่ะนะเอาอีกแล้วเหรอ
อันนี้
โอ้โหเอ๊ะวันนี้แกใส่
เดินเหยียบอยู่เนี่ย
แกใส่สี่ตา
นี่นี่นี่ทางนั้นเลย
โอ้โห อืมนี่เละเอาไว้เกิดมา นี่นี่นี่
นี่นี่
ลุงป๋องสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
หาอะไรอยู่
หาเห็ดหาเห็ดหาเห็ด
มึงหวัดดีลุงป๋องแล้วยังหวัดดีพี่เหล็ก
เออเออเออเบาเบาเบา อืม
นี่คือหา
หวัดดีหวัดดีลุงป๋องแล้วหวัดดีพี่เหล็กเหรอ
อืม ป๋องเจอไหม
ตาเหล็ก
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วกระซิบกระซาบอีกแล้วแสดงว่าเจอดอกใหญ่สิท่า
นี่ไม่ไม่นี่ป่า
อ๋ออีกป่าหนึ่งอ่ะ
ป่าป่าตะเคียนอีกป่าหนึ่งนะครับท่านผู้ชม
อ่านี่ ป่านี้ประมาณสัก สามไร่หรือสี่ไร่นี่แหละประมาณนี้เนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ป่าเดียวกับอันนู้นนะ
นี่ฮะ อ่าไม่ใช่ป่าเนี่ยในป่าอีกโซนหนึ่งเนี่ยฮะ ก็ต้นนี้ก็ประมาณสักสิบปีเหมือนกันแหละประมาณ
อืมอืมใกล้เคียงใกล้เคียง
นี่อ่ะนี่มา เราเดินมา ตัวนี้
นี่นี่
ไหนไหน
นี่
เห็ดอะไร
ไม่รู้ไงถึงเรียกมา
แม่คุณอันนี้มันเห็ดพิษ
เอาเหรอ
เอา
เฮ้ยนี่ไง
เออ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 แหม
นี่
ให้ดูเหลือเกินนะไอเห็ดพิษเนี่ย
โอ้ยมันเซนกันนะเนี่ยสีแดงกับสีแดง
เออนู่นเนี่ย
เอ้ย โอ้ยเพียบเลยกัด
เอาไม่ใช่ มดแดงไหนไหนเออนะมดแดงกัดจริงๆด้วย
มดแดง มันเซนกับสีแดงมากเลย
โอ้โห อืมอืมอืม นั่นนะ
อย่าเอะอย่าบอกใครนะ
ไอ้ไม่บอกไม่บอก
ว่าเราเจอตรงป่าตะเคียนสามไร่เนี่ย
เออ เออเขาไม่รู้หรอกไม่มีใครรู้หรอก รู้แต่เราสองคนนี่แหละเออ
เรารู้กันสองคนนะ แล้วเหยียบไว้เลยนะ
เหยียบไว้สิ <laughs> เนี่ยก็พื้นที่ก็ถือว่า มีน้ำเจิ่งนองไปทั่วแล้วนะเพราะว่า ฝนตก นี่ เนี่ยป่าประมาณสักสามไร่อะ คุณเดินเสื้อแดงไอ้เห็ดตกใจหมดเลยเนี่ย เอาอีกแล้วไหนนะ
เฮ้ยใจแดงจริงๆแดงกับแดง
เอ๊ะวันนี้นะตาดีจริงๆนะเฮียป๋องเนี่ยมาสี่ตานี่นะ
เออ
เออโอ้โห
ปัดติดโอ้
เฮ้ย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 
เป็นสิบเป็นสิบ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยอย่าเดินเข้ามาดิ
เอา
มาทางนี้
เอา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 โอเคโอเคแหม
นู่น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 เห็นไหมท่านผู้ชม
อืม อ่านี่นี่นี่
แล้วก็นี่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 นี
นั่นนั่นนั่น่นั่นอื
นี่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 
ม โอ้โหเนี่ยมันซ่อนอยู่มันซ่อนอยู่
เพราะฝนตกเมื่อกลางวันนี่ท่านผู้ชม
นี่ โอ้โหน่าใช่
อย่าเอ็ดไปนะอย่าบอกใครนะ
โอ้โหนี่โอ้โหไม่บอกใครเลยล่ะกระทืบไว้เลยอะ คลิปนี้ลงเย็นนี้
ไม่ต้องไปบอกคุณเคลียร์นะ
ไม่ไม่บอกไม่บอกไม่บอก
เดี๋ยวมาลักเก็บเห็ดเรา
ไหวอะ
เออ ทางนั้นเลยนี่
คุณเคลียร์ไว้ใจไม่ได้เดี๋ยวต้องมาไอ้
เออเดี๋ยวชอบบอกป้าหน่อยด้วย บอกได้ในหัวยาคนเดียว
โอ้ในหัวยามาไม่ถึงว่ะ มันไกล โอ้โหนี่นี่นี่อ่าอ่าเนี่ยเนี่ยสีสวยทั้งนั้นเลย
เกาะเดียวนะแปดดอก่
นี สุดยอดเลยฮะเดี๋ยวต้องเลาะดูอีกสักหน่อย
ฮะ
อะไรยังเห็นอีกเหรอ
ฮะ เห็ดอะไร
<laughs> โอ้โหไม่ใช่อันนั้นมันโดนหงายท้องไปแล้ว
นี่ไง
โอ้โหนี่ดู
นี่มันอยู่กลาง
อืม มันโดนโดนน้ำขังเลย
เดิน เออ
โหดันน้ำขึ้นเขาเก่งมากเลยนะ ผมไม่จมน้ำตายนะเนี่ย สุดยอด
ว่ายน้ำเป็น
อืม
แต่เสร็จพวกเรา
เห็ดครูสุนทรชัยยัง
เฮ้ยวันนี้ทำไมของคุณ
ดูผมหรือเปล่าเนี่ยเนี่ยมาเก็บเห็ดเนี่ย ครูทางบุรีรัมย์มีเห็ดให้เก็บหรือเปล่าตอนนี้ เนี่ยสวยๆเนี่ย อ่ะมาเจออีกแล้วมีกระซิบกระซาบอีกแล้ว จริงเปล่า <laughs> จริงเปล่าเฮ้ย อ้าวผมเดินเหยียบหรือเปล่านะ ไหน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 
นี่ก็มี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 
อ่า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 เออมัน เฮ้ยมันซ่อนอยู่นี่ว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องหา หาทางเข้าไปค่อยๆเก็บ
ค่อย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 
นี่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  นี่ฮะ
เป็นไงเป็นไง
นี่เออตาดีจริงๆนะเฮียป๋องในวันเนี้ย
เฮ้ยเสื้อแดงไม่ใช่แดงโอ้โห
เออใช่มัน
เด็ดนะ หักเลยไม่เป็นไรหักแล้วให้มันเป็นสปอร์
นี่ นี่นี่
ต่อยอดกัน ดอกเล็กๆเอ้ยดอกดอกดอกไม่ค่อยใหญ่
แต่ดอกไม่ค่อยใหญ่นะโซนนี้ อืมแต่ก็โอเค
ผมมากับเมียดอกใหญ่กว่า
อืมอืม
ผมเอาอันนี้มา
อือ นี่
เป็นไงอาจารย์อะไรนะ
โอ้โห
อาจารย์อะไรนะ
อาจารย์สุนทรชัยเหรอ
เออ มีป่ะทางนู้นมีป่ะ
เออ เออ
อาจารย์ช่วยบอกหน่อย
เออ
เออแล้วทำอะไร
ทางบุรีรัมย์ตอนนี้มีป่ะ
มีแล้วทำอะไรกินได้บ้างอาจารย์
เออบอกเฮียป๋องหน่อย
เออ เดี๋ยวให้ป๋องจะทำคลิป
เดี๋ยวเฮียป๋องจะได้ จัดหน่อย
เสาร์อาทิตย์นี้
อีกแล้วกระซิบกระซาบอีกแล้ว มีอีกมีอีก <laughs> เสื้อสีแดงของแกนี่แรงฤทธิ์จริงๆนะเฮียป๋องเนี่ย ชอบจริงชุดแลกเก้เนี่ยมีไหน โอ้โหโอ้โห
สองดอกสองดอก
นะ ดูให้สุดยอดสุดยอด
จะเสียงดังไป
อ่าอ่าเรากระซิบกัน
เดี๋ยวเขารู้เดี๋ยวเขารู้
เดี๋ยวเขารู้
ว่าป่าตรงนี้ปกติก็จะจอดรถนะ
เออ อ๋อปกติใช้จอดรถนะเนี่ยเออเออ
เออ เห็นรถเนี่ยจะเป็นรถคนที่เป็นโควิดนะ
เนี่ย อืมอ้าว
ส่วนมากส่วนมาก เออ
<laughs> เอออ้าวอ้าว
ยอด
นี่มีทุกป่าฮะมีทุกป่าเอาโอ้โหคุณ
โอ้ย
เก็บสักเฮ้ยเฮ้ยอะไรอีก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เนี่ย ร้องดีจัง เออแต่ว่าไหน
นี่ไง
โอ้โหยังมา เขี่ยเห็นอีกเหรอไหน
นี
อ๋อ่ อ๋อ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 ้
โอ ยตาท่านเป็นอะไรเนี่ย
อ้าวอ้าวเห็นอีกไหมไหน
เดี๋ยวนี้ผม โคนมันไม่เจอ
อืมอ่าค่อยๆนี่ต้องใช้ความสามารถนะ
ก็ยืน นี
นี่่อ่าสองดอกสองดอก
สองดอกนะครับ เฮ้ยดอกเดียวแต่มันมันมันสองโคนอยู่ นี่มีเหมือนกัน
นี่นี่ นี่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 
เฮ้ย อืม อย่าไปบอกใครนะ
ฮะ
อย่าไปบอกใครนะ
อ้าวแล้วแล้วคนเขารู้อีกว่า นี่อยู่ตรงโคนต้นไม้เนี่ย
เฮ้ยอย่าไปพูดอย่างนี้
<laughs>
นี่ต้นอะไรนะ
ต้นพญาสัตบรรณนะเนี่ย
ยางตะวัน
เออ
โอ้ย
เดี๋ยวเขารู้เดี๋ยวเขารู้เราอย่าพูดเสียงดัง
ห้ามบอกเมียผมนะ
<laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้มันพาครอบครัวมากูเรียบ
โอ้ยมาทั้งมาทั้งตระกูลเลยวะเถอะ
เออ
มาเก็บเห็ด
ไป ของพวกนี้
อ่า
สองดอก
อ่าเนี่ยได้เยอะนะได้เยอะนะเนี่ยวันนี้เรามา
กำลัง กำลังเลยกำลังเลย
อ่าสรุปกันว่าวันนี้เราหาได้เยอะหรือเปล่า นะเป็นไงเฮียป๋องวันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จเลยนะ
ท่านผู้ชม
อืมออก
ไอ้นี่มัน ไม่ใช่เป็นความสามารถนะนี่เรามาสำรวจ
อืม
อ่าว่า ไอ้สี่ป่าเราเนี่ย ใช้คำว่าสี่ป่านะ
อ่าสี่ป่าเราเดินสี่ป่า
อ่ามีป่าตะเคียน
อ่าชุดใหญ่ตรงนู้น
อ่าชุดใหญ่แล้วก็ป่าตะเคียนสามไร่
อ่า
อ่าแล้วก็มาป่าเบญจพรรณ
อ่ายี่สิบปีป่ายี่สิบปีก่อน
อ่าไม่ป่าเบญจพรรณแล้วป่ายี่สิบปี
อ่า
เรามาถือว่าเป็นการสำรวจนะ
อ่าอ่า
เราไม่ได้มาเก็บถ้าเกิดเรามาเก็บเราจะต้องยิ่งกว่านี้ครับ
อืมนี่ฮะ
นี่ครับ
โอ้ได้เห็ดถือว่าหลากหลายเลย
มีเห็ด นี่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 เห็ดอะไรรู้ไหมครับ
อืมนี่นี่นี่เห็ดละโงกก็ได้นะ
อ่าเห็ดละโงกหนึ่งนะนะ
อืม
สองเลย ไอเห็ด
นี่เห็ดน้ำหมาก
เห็ดน้ำหมากอ่า
อืมหรือว่าเห็ดแดง
นี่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 
นั่นเห็ดผึ้งอ่าหรือว่าเห็ด้ตับเต่า
โอ ย นี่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 เป็นไงนะเล็ก
โอ้โห วันนี้ถือว่าได้เยอะจริงๆฮะได้เยอะนะเนี่ยเยอะมาก
สองถ้วยได้เลยเนี่ย
อ่า
แล้วกำลังน่ากินเลย
ทีนี้ถามเฮียป๋องว่า วันนี้คิดว่าเมนูอะไร
โอ้ยเยอะ ผมอ่ะชอบเอาอาหารไทยๆเนี่ยไปทำเป็นอิตาเลียน
โอ้โห
อัพราคาอัพราคา
อัพราคาเลยอัพเกรดเลย
เออ
อ่ะ
มันไม่ไม่ยากหรอก
อืมอืมอืม
อืมของพวกนี้ฝรั่งมันไม่กินอะไรกินเค็มๆหอมนิดเดียวพอ
อืม เพราะฉะนั้นใครอยากจะรู้ว่า อาหารสูตรเด็ดที่จากเห็ดของเราเนี่ย ให้ตามดูที่ช่องเฮียป๋องโต๊ะจีนเลยฮะนะนะครับ
โต๊ะจีนนะไม่ใช่ส้นตีนนะ
อ่ะไม่ใช่ <laughs> คุณโอ้โห
โต๊ะจีน
โต๊ะจีนเฮียป๋องโต๊ะจีนอ่า
อ่าเน้นโต๊ะหน่อย
อ่าต้องโต๊ะเน้นที่โต๊ะอ่ะ
เออ
อ่ะโอเคสำหรับวันนี้เราก็มาหาเห็ดกันอันนี้ นาเล็กให้เฮียป๋องไปเอ่อทำอาหารนะนาเล็กไม่
เย่เฮ้ยสองวันเลยเหรอ
<laughs> สองวันเลย
โอ้ยขอบคุณนะ
อ่าเอาไปครับผมอ่าสำหรับ
เออขอให้พ้นจากโควิดโรคภัย
<laughs>
ทุกอย่างด้วยเธอ
โอ้โหครับผมสวัสดีครับ